เดี๋ยวรอดูเลยนะเขามาขิงชวนมาเข้าเลยซีนเดียว breakdown ออกมาตอนแรกตามเบรกคือเจต้องหมดพร้อมพี่แก๊ปซีนสุดท้ายจะอยู่กับพี่แก๊ปอันนี้คือเหลือแค่เจมคนเดียว
พี่ว่าเขาจะรอไหม
เขารอ อาจจะให้ร้อยเลยเขารออยู่แล้วยิ่งเขามาพูดแกล้งเจมว่าแบบเดี๋ยวกลับเลยนะยิ่งรอเดี๋ยวดู ทำอะไรอะเต็ม ไหนบอกว่าจะมาคุยงานกับพี่เจม
แล้ว
วันนี้ซีในห้างแหละวิ่งลากๆไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
เดี๋ยวมีขี่หลังเจม
จริงเหรอวันนี้
ขี่หลัง
ทีหลัง
อ้าวเขาจะบ่นไหมเนี่ย
ไม่บ่นไม่บ่นวันนี้กินข้าวมาเยอะ เจ๊บอกว่าจริงก็ไม่หนักเท่าไหร่แค่บางวันหลายวันที่ผ่านมามันแบบว่าไม่ค่อยได้กินข้าวมา
เจอพี่แก๊ปเต็มไปหมดเลยตอนนี้สับสนคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม เลือกไม่ถูกสมมติ1 2 3คนไหนพี่แก๊ปคนไหนพี่แก๊ป ไม่เหมือนเลยนะเนี่ยได้จะอยู่กับพี่แก๊ปสองคนก็อย่างเงี้ย สนิทเลยไม่ต้องทำความรู้จัก เหมือนแป๊ะ
ยิงเทียบกับ
ไม่ต้องยืนเทียบหรอก เขาเป็นหุ่นเขาต้องทำให้มันดูเกินจริง
ตกตั้งแต่คู่แรกเลยนะเรา
คือถ้าแข่งจริงก็แพ้ตั้งแต่คู่แรก พี่แก๊ปขาสั่นสั่นสั่น
ตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่มีอุ้มขี่หลังอย่างนี้ แล้ววันนี้ไอวัดกว่าเดิมอีกข้างหน้าขาเดียวด้วย
เป็น acting ใช่ไหมพี่เจม
ประโยคแรกเลยตอนขึ้น
เท้า บอกแล้วว่าอันนั้นน่ะมันกระโดดกระแทกขา
เจมส์เจมขอโทษพี่แก๊ปนะ
แก๊ปก็จะเขินๆแบบ เรานี้ก็จะรับเลย
ฮะ
And action ก็เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่แบบเจมส์ตัวเบาอยู่แล้วยืนสองขาด้วยเลย ชิวๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกถ่ายดิฉันจะคุยกับแอปคุยกับเจมส์วิดีโอดู เอาตรงไฟลงด้วยอ่ะไฟ
คุยแบบคุยอะไรก็ได้
แบบเมื่อกี้
ไม่มีเสียง
หัวเราะหัวเราะ
เฮ้ย
ไอ้ไมค์คนเดียว
ใช่พี่ปอป่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจมส์
โคตรฮาเฮ้ยเอาดี
ผมอยากแต่งงานมากที่ว่า
เป็นซีนของ EY กับไฟเย็นแบบคล้ายๆแบบ Sweet with View กัน เรารับหน้าที่เป็นแบบเด็กเสิร์ฟ แล้วก็วางแล้วก็ยิ้ม happy ดีดา วันนี้แบบวันนี้ซีนยากเยอะๆ
เป็น พี่ปอวันนี้ทำไมพี่คิดขยันสุดๆเลยวันนี้
เขาชอบ
อ่า
พี่คิดเขาชอบถ่ายรูปที่จริงเจมก็ชอบแต่เจมไม่มีกล้อง
อ่า อืม
แล้วมันชอบได้ไงวะ
ชอบก็เราชอบไงแต่เราไม่มีเราบางทีเราก็ชอบในสิ่งที่เราไม่มี
มันทำคอนเทนต์อยู่
ใคร
มันชอบโกหกมันทำคอนเทนต์
เจมอะนะเจมไม่มีจริงๆใครที่ดูอยู่อยากซื้อให้สปอนเข้าได้นะครับ
เออ
โอเค
ไม่มันจะอย่างนี้เดินสวนเดินปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้
กีตาร์กูโปไม่ได้ครับ
ตาเอาถุง จะเลียเลยเหรอ
ถุงนู้นมา
ไม่เราไปดูหนังมาแล้วก็หอมแก้ม
หัวเหนียวทำไม Merry Christmas เติมเต็ม
เหมียว ทำอะไรอ่ะ
อ้าว ก็ เติมเต็มบอกว่าถ้าใครทำให้เรามีความสุข ก็ให้หอมแก้มเป็นการตอบแทนไง Merry Christmas นะเติมเต็มอยากมีความสุขมากเลย
โดนหอมเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ความรู้สึกแรกนะรู้สึกถึงเคราหนวดเหมือนแมวจริงครับมีเครามีหนวดนิดๆอะไรอย่างนี้ ก่อนเข้าฉากอ่ะมีเขินกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเข้ามาในฉากอ่ะมันก็มีบ้างแต่ว่าก็น้อยลงมานิดนึงต้องไปตากพัดลมเลยดู สงสัยเขินกว่า
ไม่ได้เขินเลยครับนี่คนเขินอยู่นี่นะครับไปถามเดี๋ยวมีใครอยู่บ้างที่ทีมงาน
ไม่ต้องหาพวกไม่ต้องหาพวกเอาตอนนี้ดีกว่าเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรเลยร้อนอย่างเดียวตอนอยู่ข้างบนจะมีแต่คิดในใจรีบเสร็จรีบเสร็จจะได้ลงมาข้างบนร้อนจริงร้อนแบบร้อน
เจมบอกว่าถ้ามันเลียได้มันเลียแล้วเหมือนแมวจริง แล้วก็บอกว่าเราคีปในบทดีกว่าอย่าไปมากกว่านั้น
อ้าวถูกว่าเรา ชิวๆครับวันนี้ก็แค่หอมแก้ม
เอาหัว อ่ะแล้วบทไหนโหดสุด
โหดสุด
อืม
<laughs> พี่แคปก็รู้
อืม
นะครับผมเดี๋ยวไว้ไปดูในเรื่อง
มือต้องมือแล้วมือไหนได้ โอ้
เอ้า
ลึกไปเหนียวตกลึกไปคือโหนกอัดลงไป
ต้องตกประมาณ
3-4 เทคเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยมีการผิดพลาดแบบตอนกระโดดขึ้นมาข่วนคอฟึ่ง
หนักไหม
ไม่ครับ
เอาจริง
ก็ไม่ครับ
สนุกดีครับไม่ต้องทำอะไรหลับอย่างเดียว เจ๊ก็ไม่ได้หนักกระโถเอาอะไรมาหนักเขาอ่อนแอเอง
55พี่65
10 โลเขาลองมา
นี่ขึ้นเบาๆไงพี่ขึ้นเบาๆ
มา
เดิน
ขอทุกกันนะ1 2 3
เริ่มเข้าใจยัง
ไม่แต่คือยังไม่ได้หนักขนาดนี้ไง
คือ65กับ55ห่างกันนิดเดียว
10 โล10 โล
คิดเป็นประมาณ1 ส่วน 6
เบาอยู่แล้วโหเจมลดน้ำหนักมาเหมือนกัน
67นะครับ
ก็ลดน้ำหนักมาเหมือนกัน
ไม่คือจะบอกว่า เจมปกติแต่ว่าพี่แกมเขาลดเยอะไปเขาเลยอุ้มจะไม่ไหว เขาหมดแรง
แต่เมื่อกี้ก็ชิวๆนี่ใช่ไหม
อะไรนะครับ ชิวๆคืออุ้มผมมาอุ้มมันไม่เป็นไรเลยแต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยตอนแรกอ่ะปึ๊กปึ๊ก
ตอนเล่นใช่ป่ะแรกๆไม่มีอะไรพูดเลยของตรงมาแล้วพอเราหลัง เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ของตรงมาแล้วเนี่ย
คือมันมีความสมจริงมากคือเรายิ่งเราเล่นอะไรมันยิ่งสมจริงมากคือไงครับ
พี่เหมียว
เพราะว่า
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่พี่แกต้องเหมือนแบบ เอาแขนเดียวล็อกไว้เพื่อเอายื่นมือไปหยิบหมวกใช่ป่ะขาเจ็บข้างไงที่แบบเขาปล่อยแล้วจะหนีบอย่างเงี้ย หนีบอย่างเงี้ยหนีบตัวแล้วก็สั่นเขาก็สั่นจะก็สั่น
ต่อแล้วไปดีเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ฮะ NG ไม่ผ่าน
เราก็พูดว่าโทษทีแล้วหันกลับมาอีวันก็บอกขอใช้ห้องต่อนะ
ไม่ต้องห่วงนะ ผมเชื่อว่ายังไงเรียนก็ต้องผ่านพอเป็นงั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็กินเป่าเสร็จกินเป่าเสร็จหันไป ยิ้มเลยอ่ะ
แล้วพูดว่านอนใกล้ๆกัน
อันนี้ทำ special นะครับ
มันพูด
หูแล้วเดี๋ยวหูโผล่แล้วอย่างนี้ คัดครับเลส
เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองคนหมดแล้วเหรอ จริงเหรอ
อะไรนะ
หมดแล้ว
ใช่วันนี้หมดแล้ว วันนี้เป็นซีนเช้าค่ะ
จริงบุกเช้าต่อไปก็จะเป็นของ
ไบรท์ค่ะ ไฟเย็นตาไฟเย็น
สวัสดีครับผมชื่อไฟเย็นครับ